สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ บ้านสวนแห่งมณีนะครับ จะมานำเสนอวิธีการดูแลอนุบาลขยายพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ซึ่งผักหวานป่านี่ครับ สามารถที่จะ เอามาเพาะพันธุ์เพื่อปลูกภายในสวนได้แล้วนะครับ เราก็จะมีวิธีการขั้นตอนมานำเสนอทุกคนนะครับ ก่อนอื่น เอ่อเราจะขอบอกว่าเราได้ทำการ เพาะ เพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จนเขา เอ่อ งอกนะครับ งอก ซึ่งผักหวานป่านี้ครับ จะงอกรากก่อนนะครับ แล้วค่อย เอ่อแตกออกมาเป็นยอดนะครับ เราจะมาดู ผักหวานป่ากันนะครับ ว่าเขางอกออกมายังไงนะครับ ก่อนอื่น นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการเพาะนะครับ ซึ่งวัสดุเพาะของเรานะครับ ใช้ทรายนะครับ ทรายก่อสร้างธรรมดาทั่วไปนี่นะครับเนี่ยครับ เอามาเพาะภายในกระบะนี้นะครับ อย่างนี้เราก็เรียงเมล็ดไว้แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ ธรรมชาติของผักหวานป่านี่ครับ ราก จะ แตกออกนะครับ ก่อน ยอดนะครับนี่ครับ มาดูนะครับ บางบาง บาง เม็ดเมล็ดนะครับ ก็ยัง ก็ยังไม่ งอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาดู ระบบรากของเขานะครับ อย่างนี้เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ ดูความสมบูรณ์ของเขานะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับเมล็ดนี่นะครับ เราได้สั่งมาจาก ลูกค้า ที่เราเชื่อใจได้นะครับนี่นะครับ เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ รากที่งอกออกมาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เหมาะที่จะเอาไปเป็นต้นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ แล้วพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะ นำมาตอนนี้นะครับ เอ่อ เราจะทำการเพาะใส่ถุงก่อนนะครับ ใส่ถุงดำก่อนนะครับ หรือว่าบางคนนะครับ บางบางท่านนะครับ ก็ อาจจะนำไป ปลูก ลงในแปลงได้เลยนะครับ นะครับ แต่เราวันนี้นะครับ เราจะทำการ ชำ ใส่ถุงก่อนนะครับนี่นะครับ มาดู ดินนะครับ เราใช้หน้าดินทั่วไปนะครับ ใช้หน้าดินทั่วไป แล้วก็ผสมดินปลูก ลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับ อัตราส่วนหน้าดินนี้นะครับ ก็คือจะใช้หน้าดิน เยอะ เยอะกว่าดิน ดินปลูกนะครับ นะครับ อย่างนี้ แล้วก็มาชำใส่ถุงนะครับ ชำใส่ถุง
ทำยังไงอ่ะ
นี่นะครับ แล้วก็ ชำลงไปนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลบเมล็ดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลา อีก สักหน่อยนะครับเขาก็จะจะสลัดนะครับสลัดเมล็ดที่ ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับออกนะครับแล้วเขาก็จะ แตกยอดนะครับเขาจะสลัดเมล็ดก่อนนะครับค่อยแตกยอดนะครับสำหรับผักหวานป่าเนี่ยนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการ อนุบาลก่อนนะครับ ถุงหนึ่งเราจะใช้อยู่ ประมาณสองเมล็ดนะครับ ก็ทดลองมาหลายวิธีแล้วนะครับสำหรับ ผักหวานป่าเนี่ยครับ ที่เราปลูกไว้ภายในแปลงก็ก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนเราซื้อเป็นต้นนะครับที่เขามาขายตามรถ ตามรถเอ่อเข็นที่เขาเข็นขายตามท้องตลาด ที่ตลาดทั่วไปนะครับเอามาปลูกแล้ว ค่อนข้างที่จะ ไม่โตนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็น สั่ง เมล็ดพันธุ์นะครับ มาแล้วมาเพาะแบบนี้เองนะครับ นี่ครับดูระบบรากของเขานะครับ นี่ครับ
รากสมบูรณ์ดีอ่ะ
รากสมบูรณ์ดีนะครับดูลักษณะของรากนะครับ อันนี้เป็นรากแก้วนะครับอันนี้จะเป็นรากฝอยนะครับ นะครับ ชำไว้ เราจะให้เขาแตกยอดก่อนนะครับ ให้เขาแตกยอดก่อนแล้วเราค่อยจะ นำไปปลูกนะครับอ่าสำหรับผักหวานป่านี่นะครับ ผักหวานป่าเป็นพืชที่ต้องการพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงมีอะไรบ้างอะพี่
เอ่อสำหรับพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงก็จะ มีหลายหลายอย่างนะครับที่เขานิยมกัน ที่เขานิยมกันนะครับก็ จะเป็นมะขามเทศนะครับมะขามเทศ ที่ เอ่อ ต้นผักหวานป่านี่ชอบมากนะครับผักหวานเอ่อมะขามเทศแต่ว่าที่สวนนะครับด้วยพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่ที่สวนนะครับไม่ไม่มากพอนะครับไม่เยอะนะครับ เราก็เลยใช้เป็น ชะอมนะครับ ใช้เป็นชะอม ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าแล้วก็มีดอกแครนี่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เอ่อมีหลายๆอย่างนะครับ ที่ใช้ได้เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ต้องการพี่เลี้ยง ระบบรากของเขาเนี่ยนะครับ จะไป เกาะนะครับที่ ที่รากของ พี่เลี้ยงของเขานะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยหาอาหารอีก ทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า เราปลูกผักหวานป่านะครับ ใส่กับพี่เลี้ยงเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับ นะครับ แล้วก็ทำการ ชำอนุบาลไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะ เอาไปทดลอง ปลูกนะครับ ทดลองปลูกภายในแปลง นะครับแนะนำว่าให้ให้ทำการปลูกนะครับปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ให้พี่เลี้ยง เจริญเติบโต ระบบรากของพี่เลี้ยงดีก่อนนะครับ แล้วค่อยหานะครับ หาต้นผักหวานนะครับ มาเพาะมาปลูกนะครับ อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ดีนะครับสำหรับต้นผักหวานนะครับก็คือต้นลำไยนะครับถ้าที่บ้านของ ของใครนะครับมีต้นลำไยนะครับสามารถที่จะ เอาไปเพาะเอาไปปลูกได้นะครับสำหรับผักหวาน ผักหวานป่าช่วงนี้นะครับก็จะมีการขยายพันธุ์อยู่สองอย่างนะครับก็อย่างที่สวนนะครับก็ใช้เป็นวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ หรือว่าใครต้องการที่จะ ขยายพันธุ์แบบตุ้มตอนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปหาไปสั่งได้นะครับแต่ที่สวนยังไม่มีนะครับยังไม่มียังมีต้นเล็กๆอยู่นะครับ นี้ ที่สวน ของเรานะครับ ไม่ได้มีแต่ฝรั่งนะครับ เราทำค่อนข้างที่จะหลายๆอย่างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้น ผักหวานป่าที่เราได้ทำการปลูกไว้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีขนาดที่ โต แล้วนะครับเราจะพาไปดูว่าภายในแปลงของเรานะครับ ว่าเขาอยู่ยังไงเขาเจริญเติบโตยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ครับผม หลังจากที่เราทำการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับที่เราได้ว่า ได้เกริ่นไว้ครับว่าสำหรับต้นผักหวานป่านี้ครับ ที่เป็นพืชที่ต้องการ พี่เลี้ยงนะครับ ที่สวนของเรานะครับได้ใช้เป็นชะอมนะครับนี่นะครับมาดูต้น พืชพี่เลี้ยงก่อนนะครับ สำหรับชะอมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ยอดของเขานะครับไปประกอบอาหารหรือว่า ขายได้นะครับ ทำการขายได้นะครับมาดูยอดชะอมของเรานะครับยอดอวบๆซึ่ง ซึ่ง ชะอมที่สวนนะครับเป็นชะอมพันธุ์หนามน้อยนะครับนี่ครับเราจะสังเกตดูไม่ค่อยมีหนามเลยนะครับหนามก็จะน้อยนะครับ จากนี้หนามน้อยยอดอวบๆนะครับดูจากการดูแลบำรุงนะครับ นะครับ น้ำน้อยๆมาเรามาดูผักหวานป่านะครับนี่นะครับ ที่เราทำการ ปลูกไว้นะครับ ที่นี่ครับ เราจะปลูกไว้ใกล้ๆกับ ต้นพี่เลี้ยงของเขาเลยนะครับ นี่ครับ ชะอม ชะอมที่สวนนะครับ แล้วก็ผักหวานป่านะครับ แรกๆนะครับที่เราได้มานะครับ ที่เราทำการปลูก เราปลูกโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ การเจริญเติบโตของเขานี่คือไม่ดีเลยนะครับ หรือว่าปลูกไปก็ ตายไปเลยนะครับ เราก็เลยทำการศึกษาจากผู้รู้หรือว่าตามเพจต่างๆใน YouTube นะครับ เขาก็แนะนำมาว่าให้ ใช้ ต้นชะอมเนี่ยครับ ในการปลูกเพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเรานะครับ ไม่เยอะ นะครับ เราก็เลยใช้เป็นชะอมนะครับ ที่สามารถที่จะตัดแต่งตัดแต่งให้เขาต้นเป็นต้นเตี้ยมาได้ ลงมาอีกนะครับ ไม่ให้ต้นโตไปมาก นี่ครับ ลักษณะของ ผักหวานป่านะครับ ตอนนี้อายุ ต้นนี้น่าจะปีกว่านะครับ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขาต้นใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่ง ลักษณะของการตัดแต่งกิ่งนะครับ ถ้าเป็น ยอดอ่อนแบบนี้นะครับ เราก็จะยังไม่ตัดแต่งกิ่งนะครับ เราจะให้เขาเป็นต้นแก่กว่านี้หน่อย คือ ต้นที่ เนื้อ เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ แก่กว่านี้หน่อย เขาก็จะให้ยอดเรานะครับ ครับผม สำหรับผักหวานป่านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สนใจที่จะทำการ ปลูกเพื่อเป็น พืชเศรษฐกิจนะครับ สามารถที่จะทำ นำไปขายเพื่อทำรายได้นะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ว่าเขาเจริญเติบโตยังไง ปลูกยังไงนะครับ ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรคือการลงทุนนะครับ การลงทุนต้องใช้เงินนะครับ ถ้าผมถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจ ที่จะ โทรเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับ การดูแลรักษาพันธุ์พืชต่างๆนะครับ สามารถที่จะติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้า ครับ ครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ